ตอนนี้เมย์ก็มาอยู่แถววัดโพธินิมิตรนะคะ คือเมย์ได้รับแจ้งจากทางโรงเรียนวัดกันตะ ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้วย ก็จะเป็นคุณป้าท่านนี้นะคะ นี่ป้าชื่ออะไรนะคะ
ชื่อบังออน
ชื่อป้าบังออนเนาะ เนี่ยคือปกติอะก็เห็นคุณป้าเขาเนี่ยขายขนมอยู่ตรงทางปากซอยวัดโพไง ก็ไทย19แต่คือไม่เห็นเขาเลยเนี่ยเราก็เพิ่งมารู้ว่าเป็นคุณป้าเนี่ยแหละที่เป็นคนป่วย แล้วคืออุ้ยอย่าเพิ่งร้องนะ <laughs> อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง แล้วคือเป็นนี่คือมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
4 เดือนแล้ว
4 เดือน
ล้มตรงน้ำเนี่ยกองน้ำมันแบบว่ามันไม่เวียนหัวแต่มันวุบไปเลยอ่ะ หมอบอกว่าไปโรงพยาบาล3 วันหมอบอกว่าเป็นเบาหวาน
ค่ะ
เป็นเบาหวาน400ความดัน400
โอ้ขึ้นเยอะเลยอ่ะแล้วคือเราบอกว่าฝั่งนี้ขยับไม่ได้เลยเหรอคะแล้วตอนนี้อ่ะขยับได้ไหม
ข้างนี้ขยับไม่ได้
อ๋อมือขยับไม่ได้เลย แล้วอย่างนี้นี่คือใครช่วยดูแลป้าตอนเนี้ย
ไม่มีเลย
คือ
มีกับเพื่อนบ้านเนี่ย
เพื่อนบ้านช่วยดูแล
เดี๋ยวเขาก็ไปบ้านก็แล้ว
แล้ว
แล้วเราก็ไม่มีใครดูแล
ลูกหลานไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีเลย
คือญาติพี่น้องอะไรไม่มีเลย
ไม่มีเลย
โอ้โห คือวันนี้เนี่ยคือจริงๆอะหนูว่าตั้งใจก็คือ มาแบบมาตามที่ทางวัดกันตาค่ะเขาให้ข้อมูลมา แล้วคือทางกลุ่มของหนูเนี่ยเขามีร่วมกันทำบุญนะคะ คือเกี่ยวกับพระเครื่องแล้วเขาก็มีแบบร่วมกันทำบุญประมูลบริจาคมาให้
แล้วอีก เขาก็บอกแล้ว
ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยหนูเอาเงินมาให้ป้านะก็คือเดี๋ยวช่วยนะคะ5,000
อยากจะขายขนมขายไม่ได้
มันต้องพักผ่อนนะคะหนูเข้าใจนะว่าป้าอยากขายอ่ะ ปกติหนูก็มีอุดหนุนขนมป้าด้วยไงจำได้เนาะ
ใช่ 4 เดือนละ ได้แต่นางได้บอมเฟนโลหิตฝอยแตกเส้นเดียวหมอบอก แต่ไม่เคยไปหาหมอนะก็เลยไม่รู้นะ
ค่ะ
อยู่ที่นี่ยังขายของอยู่เลยแล้วกลางวันนะถึงจะเป็นตอนเที่ยงฝ่า ไปฟื้นนะบอกเวียนหัวนะ เป็นล้มลงไปเลยพอวันเสาร์ลมตึ้งไปเลยไม่รู้เรื่องเลย
แล้วนี่หาหมอที่ไหนคะ
โรงพยาบาลทหารเรือ
อ๋อค่ะอันนี้แล้วกันเดี๋ยวหนูให้เงินป้าก่อนเนาะพี่ๆเขาช่วยกันมานะคะเดี๋ยวหนูให้5,000ก่อนนะ ขอให้ร่างกายแข็งแรง
อยากจะขายขนม
ค่ะป้าต้องดูแลตัวเองดีๆก่อนอ่ะอันนี้นะ5,000นะคะป้าอ่ะป้ารับไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกว่าไปกายภาพด้วยนี่ใช่ไหมเดี๋ยวเพื่อนบ้านก็พาไป
จ้ะ บุญให้เพื่อนพาไปไม่มีใครเลย เพื่อนเขา แบบว่าอาบน้ำให้อะไรให้นะ
เจ็บ อืม เข้าใจคนแบบปกติทำงานตลอดด้วย
ไม่เคยหยุดนะ
กายภาพเดี๋ยวให้แบบหายดีเนาะ ต้องดูแลตัวเองก่อนค่ะตอนนี้คือเหมือนกับว่าร่างกายบอกให้เราพักผ่อนด้วยค่ะป้า
แหมมันพักนานจังเลย
อืม
ต้อง 4 เดือนละ
อืม สู้ๆนะคะสู้ๆนะอย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวหนูร้องตามไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
อยากขายหนม แล้วขายไม่ได้เลย4 เดือนแล้ว
อืม รับเงินไปก่อนนะอันนี้นะคะพี่ๆเขาช่วยกันมา
มือเดียวนะ
ได้ค่ะได้ไม่เป็นไร
ค่ะขอบคุณค่ะ
คือขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มี ไปกายภาพเนาะ
วิ่งเนี่ยไปกายภาพเนี่ยคนเนี้ยชวนป่าไป
แล้วค่ะ ยังดีนะคะเหมือนก็มีเพื่อนบ้าน คอยดูให้ด้วยค่ะ
ไม่มีใครเลยอะ จ่ายก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็มีเพื่อนเขาก็กลับบ้านก็หมด
ค่ะ
ถ้ามีเด็กมันก็คงจะหายไวไม่มีเด็กเลย
แล้วนี่คือเข้าห้องน้ำอะไรได้ไหมคะเนี่ย
เข้าไม่ได้ค่ะตรงเนี้ย
หรอ โอ้ย โหป้า สู้ๆนะคะป้า
ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนแทนคุณป้าบังอรด้วยนะคะ บ้านคุณป้าอยู่ในซอยเทิดไท 19 เข้าซอยแล้วเลี้ยวขวาจะอยู่เลียบทางรถไฟตรงตีนสะพานศาลเจ้าสูง หากใครต้องการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมมาหาคุณป้าได้ หรือติดต่อเบอร์เพื่อนบ้านชื่อคุณตุ๊กนะคะ